สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อพระเจ้าเรียกโมเสสครั้งแรก เขาตอบสนองได้ดีมากนะครับ คือตอบว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ แต่ดูเหมือนว่าเมื่อโมเสสรู้ว่าพระเจ้าเรียกเขาไปทำอะไร เขาเริ่มไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้นะครับ แต่พระเจ้าก็เปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ และบอกวิธีการชัดเจนว่าต้องทำอะไรยังไง ถึงขนาดนี้แล้วนะครับ โมเสสเองก็ยังไม่มั่นใจ เขาได้พูดกับพระเจ้าตรงๆถึงความไม่มั่นใจของเขาว่า ในอพยพบทที่สี่ข้อหนึ่ง โมเสสจึงทูลตอบว่า แต่ดูสิ พวกเขาไม่เชื่อข้าพระองค์หรือฟังเสียงของข้าพระองค์ เพราะเขาจะกล่าวว่า พระยาเวห์ไม่ได้ทรงปรากฏแก่ท่านเลย พี่น้องครับ เหตุการณ์แบบนี้มักเกิดขึ้นกับเราเหมือนกันนะครับ คือการไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเอง พี่น้องครับ ขอพระเจ้านำให้พระธรรมตอนนี้จะเป็นกำลังใจให้พวกเราที่จะมั่นใจในพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ว่าพระองค์จะนำและพระองค์จะทำกิจของพระองค์เอง แต่พระเจ้าจะทรงทำกิจหรืองานนั้นผ่านตัวเรานะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่สี่ข้อ สองถึงห้า พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า อะไรอยู่ในมือเจ้า ท่านทูลว่าไม้เท้าพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่า โยนลงที่พื้นเถิด ท่านจึงโยนไม้เท้าลงบนพื้นดิน ไม้เท้านั้นก็กลายเป็นงู โมเสสก็เดินไปจากงูนั้น พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เอื้อมมือไปจับหางงูสิ ท่านจึงเอื้อมมือไปจับไว้ มันก็กลายเป็นไม้เท้าอยู่ในมือของท่าน เพื่อเขาทั้งหลายจะเชื่อว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกเขา คือพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ ทรงปรากฏแก่เจ้าแล้ว พี่น้องครับ เมื่อเราเกิดความไม่มั่นใจ ให้เราใช้คำถามที่พระเจ้าถามโมเสสถามตัวเราเองนะครับว่า อะไรอยู่ในมือเจ้า แน่นอนนะครับ ในสายตาของเราอาจจะเป็นเพียงไม้เท้าเก่าๆที่ไม่มีราคาอะไร เราอาจจะมีเพียงความสามารถที่เล็กน้อย พี่น้องครับ วันนี้สิ่งที่เราเห็นคือ เมื่อพระเจ้าต้องการจะใช้ แม้ว่าสิ่งนั้นจะดูไม่มีค่า ไม่มีราคา แต่พระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ พระองค์ทรงเปลี่ยนสิ่งนั้นสำหรับการใช้งานของพระองค์ พี่น้องครับ ขอเพียงให้เรายอมมอบสิ่งที่อยู่ในมือของเราให้พระเจ้าใช้นะครับ อย่ากำหนดกรอบขีดความสามารถของพระเจ้าจากสมองของเรา หรือจากสิ่งที่เรามองเห็นนะครับ แต่จงเชื่อว่าพระเจ้าทรงมีความสามารถที่เกินความเข้าใจของเรา พระองค์สามารถทำให้ทุกความต้องการของพระองค์สำเร็จได้แน่นอนครับ พี่น้องครับ หากวันนี้เราท้อใจ หวั่นไหว ไม่มั่นใจ ขอให้เรากลับมานั่งลงสำรวจดูว่า อะไรอยู่ในมือเรา ในเมื่อเราพบแล้วนะครับ ให้เรายอมที่จะมอบสิ่งนั้นให้พระเจ้า แล้วเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเราแน่นอนนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่ให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างเรามาอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะ เราจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในมือของเรา อยู่ในชีวิตของเรา เป็นความสามารถที่เราเองรู้สึกว่ามันไม่มีค่า แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะศึกษาถึงน้ำพระทัยของพระองค์ และเมื่อเรารู้ว่าพระองค์จะให้เราทำอะไร ขอพระเจ้าโปรดประทานความมั่นใจ และพระเจ้าทรงโปรดประทานให้เราเห็นว่าพระองค์ใส่อะไรไว้ในชีวิตของเรา และขอพระเจ้าเมตตาที่หัวใจของเราจะยอมจำนนกับพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระองค์ให้กำลังเรา และบอกเรา ที่เราจะยอมจำนนกับพระองค์ และขอพระเจ้าทรงโปรดใช้สิ่งเหล่านั้น ตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดยกโทษให้กับพวกเรา เพราะบางครั้งเราด้อยค่าสิ่งเหล่านั้น โดยการที่ไม่สนใจ และไม่ยอมใช้สิ่งเหล่านั้น เพื่อจะทำงานของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของเรา ที่เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่จำกัดพระองค์ด้วยสมองของเรา หรือด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็น แต่เราจะมุ่งหน้าไปด้วยความเชื่อในพระองค์ ไม่ใช่เพียงสิ่งที่ตามองเห็น พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ได้สร้างเราและเปลี่ยนแปลงเราแล้ว ขอพระเจ้าเมตตาที่จะมีวิถีหรือมีสายตาแบบพระองค์ที่จะเดินไปด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เดินไปด้วยการอัศจรรย์ของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ เราขอความเมตตาจากพระองค์ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ นี่ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ